เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งอยู่ในจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ซึ่งสมัยนั้นยังไม่ค่อยเจริญ ยังเป็นแบบบ้านนอก
อืม
ไฟก็ยังไม่มี
ครับ
มืดทึบเลย คือเย็นๆน่ะ ผมจะมานั่งหลังบ้าน มันเป็นสนามหญ้ากว้างๆ ผมจะมานั่งรอผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งนัดไว้ต้องมาเจอประมาณสักสองทุ่ม
เดี๋ยวตอนนั้นพี่ตี๋อายุเท่าไรก่อน
ผมอายุประมาณสิบแปด
โอ้โฮ ครับ อา
ยังกำลังวัยรุ่นเลยกำลังวัยรุ่นเลย
กำลังวัยรุ่น นัดริมน้ำอย่างงี้เลย
นัดเป็นสนามหญ้า
อ๋อ ครับผม
เป็นสนามหญ้า ผมก็นัด น้องเขาก็เดินออกมา
อืม
แฟนผมเนี่ยเรียนอยู่กรุงเทพ
ครับ
เขาจะต้องเจอกับผมทุกวันศุกร์ เขาจะต้องกลับจากกรุงเทพ
ครับ อา ครับครับ
น้องชายเขาก็เดินออกมา เขาบอก พี่ชาติ พี่ชาติ วันนี้พี่เขาไม่มาแล้วนะ เขากลับไม่ทัน
อืม
ติด พรุ่งนี้ติดเรียนพิเศษ
คือ คือแฟนไม่มาแล้วอาแฟนไม่มา
ไม่มาแล้ว ผมก็นั่งเล่นนั่งสูบบุหรี่อะไรผมตามสบายใจตามสไตล์เด็กสมัยก่อนต้องสูบบุหรี่นะ
คนเดียว ครับ
ผมก็นั่งสูบบุหรี่ผมเรื่อยเปื่อย สูบบุหรี่หมดไปสองมวน
ๆ ครับ
ก็มีผู้ มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่จักรยานมา
อืม
สลัวสลัวประมาณสักสองทุ่ม
โอ้ ดึกแล้ว
หุ่นดีขี่จักรยานมาหุ่นดีมากเลย
ครับ
ไอเรานิสัยวัยรุ่นเราก็เลยแซวเลย
ๆ วิดวิ้วเลย
วิดวิว น้อง
อา
ขอเสียงตอนแซวได้ไหมครับ
จะไปไหนเหรอ น้องจะไปไหนเหรอ
อา อย่างงี้เลย
อ่า ก็ถาม เขาก็หยุดจักรยานเลย
ครับ
หนูขี่จักรยาน หนูขี่จักรยานเล่นจ้ะพี่ อะไรเงี้ย
อืม
หนูขี่จักรยานเล่น เดี๋ยวเราไปขี่จักรยานเล่นรอบๆคลองกันไหม คลองตรงเนี้ย คลองแบบมี มีเป็นคันคลองไปขี่จักรยานเล่น เออ แล้วก็วันนี้พี่ พี่จักรยานนะพี่ไม่ถีบนะ เดี๋ยวพี่ให้น้องถีบ เดี๋ยวพี่ซ้อนท้ายเอง
ซ้อน อา
เออ อ่ะเราก็ขี่จักรยานล้อไปตามคลองเรื่อยอะไรต่างๆ
ตกลงน้อง น้องเขาก็ให้พี่ซ้อนไปด้วย
ให้ซ้อนไปด้วยเออโดยที่เราไม่รู้จัก
อ๋อโอ้โฮ ครับ
เออ เขาไปปุ๊บเขาก็คุยแล้วก็อะไรต่างๆ สงสัยวันนี้ไม่ต้องไปเสียเงินตี
อา
ตีอ่า ตี
ไปเที่ยว ไปเที่ยวผู้หญิงเที่ยว
ไปเที่ยวแล้วปุ๊บ เขาไปถึงตรงนั้นน่ะ อ่า มันก็เป็นทุ่งนา
อืม
บอกเหนื่อยจังเลยเนี่ย กูไม่ได้ขับแล้วนะ แต่แม่งเหนื่อย
อืม
ต้องขี่นั่งเล่นก่อนไหม
อืม
ก็นั่งคุยกับเรา
ครับ
เราก็มีอะไรกับผู้หญิงตรงนั้น ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่พูดไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่พูด
ตกลงมีกิจกรรมแล้วด้วย
มีกิจกรรม
โอ้
เขาไม่พูดไม่อะไร ไม่พูดเอ้โชคดีไว้เงินก็ไม่เสีย
อา ๆ ๆ ครับ ครับ เออง่ายจัง
เออ
ดูมันง่าย
เออง่ายจัง พอเสร็จปุ๊บ
เออ
ก็ขี่จักรยานกลับ มาตรงหลังหมู่บ้านมันก็มีอยู่หมู่ ผมก็อยู่ในหมู่บ้านเลย แต่ผู้หญิงคนนี้จะอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งใกล้ๆกัน
ครับ
ห่างมาสัก สามสี่ กิโลใกล้ๆกัน แต่หมู่บ้านเนี่ยที่ผู้หญิงคนนี้บอกอยู่มีอยู่ประมาณสักสามหลัง
ครับ
สามสี่หลัง เราก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้
อืม
มันก็ จอดจักรยานตรงนี้มันบอกพี่เดี๋ยวหนูเข้าบ้านก่อนนะ
อา
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเข้าบ้านก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาหาแต่เช้านะคือติดใจแล้ว
อา ใช่ ๆ ๆ
ติดใจแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่สบายใจแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อซะหน่อยเลย
อืม อา ๆ ๆ ๆ
อะไรต่างๆกับผู้หญิงคนนี้ก็เข้าบ้าน
ครับ
ผมก็นอนกลับไปนอนกระหยิ่มยิ้มย่องอะไรต่างๆแบบเงินไม่ต้องเสียอะไรต่างๆ
ฝันดีเลยอา อา ๆ
ก็นอนพอตื่นเช้าผมก็ตื่นแต่เช้าเลยไปหมู่บ้านนี้
ไปหาคนนี้แหละ
ไปหาคนนี้ไปถามชาวบ้านเลยมีผู้หญิงคนนี้ไหม
อ้อ
ไม่มี
เออ
คนในหมู่บ้านนี้ไม่มี
เออ แล้วรูปพรรณสัณฐาน
เท่ากับว่าเราไปเอากับใคร
นี่ไง
ก็ก็ผีไง
แล้วเขา แล้วรู้ได้ไงว่าเขาไม่เป็นผี ไปรู้ได้ยังไง หรือว่าไปเจอรูปเขาในงานศพหรืออะไร?
ไม่รู้เพราะว่าเรื่องนี้มันคาใจมาเกือบสี่สิบกว่าปีตั้งแต่ปีหนึ่งเก้ากี่ปีแล้วล่ะผมก็ไปถามชาวบ้าน
อ๋อเหรอ? โอ้โฮ ไม่มีเด็กอย่างนี้
ไม่มีเขาบอก
ลักษณะรูปพรรณสัณฐาน
แล้วทางที่ที่มันจะออกตลาดตรงนั้นมันก็ไม่มีทางไปออกมันมีอยู่ทางเดียวมันไปไหนไม่ได้
เมืองลับแล อืม
ชาวบ้านเขาก็มานั่งคุยกับผมบอกเฮ้ยไอ้น้องชาติไปทำอะไรมาไม่รู้อ่ะพี่เมื่อคืนผมไม่นอนผู้หญิงทุกคนมันขี่จักรยานมารูปร่างนี้บอกไม่มีเนี่ยที่นี่มีอยู่ห้าหกหลังคาเรือนเนี่ย
สบาย
ไม่มี
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าพี่สบายตัว หรือว่านางไม้นั้นสบายใจไปแล้ว
ตกลงเจอผี
ไม่รู้ผีหรือคนก็คาใจมาอยู่สี่สิบกว่าปี
ทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้
หาคำตอบไม่ได้
อืม จนถึงทุกวันนี้เลย
เออแล้วคุณผู้ชมคิดว่าเรื่องที่ผมเล่าวันนี้
เขาคือใคร
เขาคือใครเขาเป็นอะไร
เออ